ดีก่อนโอเคยืนด้วย จ้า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 ยืนก่อนยืนดีๆยืนดีๆตัดให้ไง ดีตัดให้ลูกไง นะดีตัดให้ลูกไงอยู่เฉยๆก่อน จะได้สะอาดนะลูก
ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสอดนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาตัดขนแมวนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ ดูสภาพเสื้อผ้าแล้วก็จะขาดขาดแบบนี้นะ เพราะว่าเวลาตัดขนแมวนะครับ ขนจะฟุ้งปลิวนะครับ ติดเสื้อผงเสื้อผ้า และที่สำคัญเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยก็คือผ้าบัฟนะครับ ไว้ปิดจมูกนะ อ่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ save สุขภาพตัวเราเองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดึงปลั๊กนะครับ จากคอกม้าออกมา เพื่อที่จะตัดขนแมวนะครับ ในโซนหลังบ้านแบบนี้นะครับ อ่า แล้วนี่ก็คือปัตเตอร์เลียนนะครับ อันนี้ อ่า ดึงปลั๊กมาครับ เดี๋ยวเราจะไปหาเป้าหมายนะครับ คือ <laughs> ลิงลิงในบ้านนี่แหละนะครับ เพราะว่า ล่าสุดเนี่ยหยอดยาแล้วนะครับ มีคลิปด้วยนะ หยอดยานะครับ หยอดยาแล้ว แต่ทีเนี้ยมันไม่หมด เพราะว่าหมาที่เนี่ยเยอะนะครับ แล้วก็แมวก็นอนกับดิน แล้วก็แมวข้างบ้านก็เยอะนะครับ แมว เหนื่อยนะครับ ซื้อยามาตั้ง ห้าร้อยโอ้ แพงนะครับ ก็ ไม่ได้ไม่ประสบผลอะไรเลยนะครับสำหรับใครที่มีแมวนะครับ ก็ดูดูไว้น้องหมาด้วยนะ เพราะว่าถ้ามันมีการติดต่อกับคนอื่นนะครับ หรือแถวๆบ้านมีแบบว่า ผ่านไปผ่านมาได้วิ่งหากันได้ หรือไปนอนทับจุดที่เขามีนะครับ อ่า ก็พวก เห็บหมัดนะครับ มันก็จะไต่ขึ้นเหมือนเดิม ยาไม่ช่วยอะไรเลยนะ เราก็แหกเข้าไปอย่างนี้นะครับ แหกเข้าไปในจุดที่ เป็นแกนกลางนะครับ มันจะเป็นร่องร่องขาขวาขาซ้าย จุดเนี้ยมันเป็น center ที่ ที่อ่าหมัดจะนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมฮะ ขาวๆแบบนี้นะครับ หยอดก่อนเลย อ่า แล้วก็ไล่ อยู่ดีๆอ้วน ดีไม่ได้ตีเลยเนี่ย ก็ ดื้อเดี๋ยวก็ตีหรอก นี่นะครับ นี่ เอาให้มันเป็นแกนแบบนี้นะ เห็นไหม นี่นะฮะ ก็อยู่ดีๆที่แป๊บเดียว เดี๋ยวดีก็เสร็จแล้วเนี่ย ทาสแมวอย่างดีเนี่ยแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียว
เราเจอเป้าหมายแล้วหนึ่งตัว นี่คืออ้วนนะครับ อ้วนเนี่ยจะขี้เล่น จับง่าย นะอ้วนเนาะ อ้วนก็จะเป็นตัวแรกที่โดนแล้วกัน
นู่นนู่นมาอีกตัวเหยื่อ นู่นนู่นดูเหยื่อนู่นด้านหลังนู่น นี่ถ่ายไปเรื่อยๆแล้ว เออเดี๋ยวก็ถึงคิวเธอเดี๋ยวก่อน อาบน้ำก็ไม่หายนะครับเพราะว่า แถวเนี้ยแมวมันเยอะจับช่วงคอนี่นะก็คือจับตรงคอนะครับเหมือนเหมือนเราจับอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ จับแรงมากนะครับจับอย่างนี้นะอ่าแมวก็จะอยู่นะครับจับช่วงนี้เนี่ยแมวจะไม่ดิ้นไม่ดื้อนะครับอ่า นี่มาดูผลงานนี่เรียบไปละฝั่งนึงนี่นะครับ อันนี้ผลงานก็เรียบไปละ เดี๋ยวเราจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับรอดูตอนเสร็จแล้วกันจุดไหนยากเดี๋ยวจะบอกแล้วกันนะโอเคโอเคยืนด้วย จ้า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 ยืนก่อนยืนดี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 ตัดให้ไง ดีตัดให้ลูกไง นะดีตัดให้ลูกไงอยู่เฉยๆก่อน จะได้สะอาดหน่อยลูก อากาศร้อนแล้วด้วยช่วงนี้ ว้าว <laughs> จากเมื่อกี้นะครับสวยๆตอนนี้ ขี้เล่ขี้เล่ก็คือเดี๋ยวเราจะไปชุบแป้งทอดนะครับก็คือเดี๋ยวจะไปคลุกแป้งหมัดอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไล่หมัดออกจากตัวให้หมดเลยกรณีแบบนี้คือปล่อยไว้ไม่ได้แล้วเป็นสังกะตังด้วยนะเป็นกระจุกแข็งๆเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆใช้กรรไกรนะครับเล็มเอาอย่าห้ามตัดเร็วนะครับ ค่อยๆตัดเอานะครับแล้วก็จะได้มันเป็นกระจุกกระจุกนะครับก็ปล่อยมันไปโอเคทีนี้เราไปคลุกแป้งดีกว่าไล่หมัดกันนะ สงสารลูกนะครับ ไปหมัดเยอะเกิน อยู่ดีลูกไม่เป็นไรเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนี่นะครับ ทีนี้แมวเราก็จะปราศจากหมัดไปช่วงหนึ่งแหละ เดี๋ยวอยู่ดีลูก หัวนะหมัดก็ชอบขึ้นนะ อกนะครับ นอนก่อนลูกนอนก่อนแป๊บเดียวเสร็จแล้วเสร็จแล้วหนูเสร็จแล้วดีทำให้หนูแป๊บเดียวเสร็จแล้ว นะแป๊บเดียวเอง เสร็จแล้วอันนี้จบคอร์สจริงๆแล้ว แล้วทีนี้หนูจะไปสะบัดที่ไหนหนูก็ไม่สะบัดเลยนะ หนูก็จะไม่เป็นหมัดละตอนนี้เพราะขนหนูไม่มีที่ซ่อนละ โอเคเสร็จแล้วครับนี่ชุบแป้งทอดไปลุย <laughs> กลายเป็นแมวหนังมาแล้ว นี่นะครับตัวที่สอง ไวหน่อยนะครับเริ่มคล่องมือแล้วก็ไม่ค่อยจะดื้อเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับถ้าตัดขนกันมาแล้วเนี่ยไม่รู้พี่น้องมันจะจำกันเองได้ไหม <laughs> ขี้เหร่น่าดูเลย แล้วเราเองเราเป็นเจ้าของเราก็จะจำไม่ได้เพราะลายเนี่ยมันเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ สองตัวเนี้ยพี่น้องตัวเมียเนี่ยจะคล้ายๆกันไม่เหมือนไอ้ตัวผู้นะตัวผู้จะขาวเยอะเหมือนแม่นะครับ อ่าแต่หมัดเล็กๆนะครับยังมีนะครับ ก็คือพูดง่ายๆต่อให้หยอดยาไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่นะครับอาจจะตายช่วงนึงถ้าถ้าในระบบที่มันปล่อยแบบนี้นะก็คือแมววิ่งไปบ้านนู้นบ้านนี้ได้นะครับเข้าเข้านู่นออกนี่นะครับเที่ยวเล่นนอนกับดินนะครับมันก็จะมีหมัดที่หล่นอยู่เวลาหมาวิ่งผ่านอย่างเงี้ยที่บ้านนี้จะเป็นอย่างนั้นนะครับต้องเป็นคอกปิดบ้านปิดนะครับจะดี ไม่งั้นก็อยู่ในไร่แบบที่ผมกำลังจะไปอยู่เนี่ยนะครับก็คือทำฟาร์มไว้ถ้าใครกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ก็จะเห็นอยู่นะครับว่า ฟาร์มม้าที่นั่นกำลังสร้างอยู่บ้านกำลังสร้างนะครับก็จะก็จะดีนะครับก็คือหมัดก็จะน้อยลงตราบใดที่ เราไม่มีหมานะครับถ้าไม่มีหมาคือหมาก็จะไม่ไปเที่ยวใช่ไหมนิสัยของหมาก็คือจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นแล้วก็เอาเห็บหมัดกลับมานะครับพอมันหล่นในบ้านก็จะติดแมวเหมือนเดิม ตอนนี้ในที่มันไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะ safe ไปในอีก step หนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวตัดต่อนะครับเพราะเหลืออีกสองแมวเหลือมินินะครับเป็นแม่ของเจ้าพวกนี้แล้วก็ตัวผู้นะครับอีกตัวหนึ่ง มาลุยกันต่อ ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับตัวที่สองเราก็จะลงแป้งกัน เหมือนที่บอกไปนะครับแมวอ่ะตัวนี้นะครับก็กางเล็บนะไม่ใช่ไม่กางนะครับแต่ไม่ทำร้ายเพราะว่าเลี้ยงมาแต่เล็กนะครับแต่เขาเขาอ่ะจะไม่ค่อยตามฝูง และนิสัยตัวเนี้ยก็คือจะชอบแบบว่ามาเล่นตอนที่พี่น้องไม่มีนะครับก็คือจะมาเล่นกับผมเนี่ยตอนที่พี่น้องไม่มีก็คือจะแอบเล่นเองนะครับดูนะความเปรียวนะครับ ก็จะประมาณเนี้ย เขาก็จะ alert alert หน่อยนะครับอ่าเถื่อนๆนิดนึง แต่ก็แอบเล่นนะครับเวลาไม่มีพี่ไม่มีน้อง กางเล็บแต่เวลาคนอื่นจับเนี่ยจะดุก็คือแบบ ไม่ยอมให้จับง่ายๆนะครับอ่ะนอนดีๆลูกแป๊บเดียว ดีทาหน่อยดีทาดีดีขอทาหน่อยแป๊บเดียวเสร็จแล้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 วไม่เอาเจ็บดีเจ็บไม่เอาเฉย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 ๆสิ เห็นไหมเห็นไหมนะครับเห็นไหม อ่าอันนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ทาแป้งไล่หมัดก่อนไล่หมัดไล่เห็บกันก่อน แต่ตัวเนี้ยหมัดเห็บน่าจะไปไวเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบคุกคีอยู่กับใครมากเท่าไหร่ ก็น่าจะโอเคอยู่เดี๋ยวอยู่ดีๆ อันนี้ก็ชุบแป้งทอดได้ อ้าวเสร็จแล้ว มาลูกมา เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเสร็จแล้วไป อ่า พอปล่อยจริงก็ไม่หนีเห็นไหม ปล่อยจริงๆก็อยู่แค่นี้แหละไม่ค่อยหนี แต่เดี๋ยวจะเริ่มคันนะครับจะเริ่ม จะเริ่มคันจะเริ่มเกาทีเนี้ยจะเริ่มถีบหมัดออกละ อันนี้ก็เป็น ข้อดีอย่างหนึ่งถ้าเห็นไหม คือหมัดมันจะเริ่มวิ่งนะเพราะว่าพื้นที่มันไม่ค่อยมีละ ที่ซ่อนไม่มีแล้วขนสั้นนะครับ แมวพอเจอ แป้งเข้าไปเนี่ยแป้งแป้งไล่เห็บไล่หมัดเนี่ยนะครับก็คือ จะเริ่มวิ่งวิ่งปุ๊บแมวก็จะคันพอแมวคันแมวก็จะเกาดีดออกนะครับ อันนี้มันก็จะเป็น step ของมันแต่มันก็จะดูวุ่นวายหน่อย เพราะว่า เราจะต้องทำแบบนี้เนื่องจากบ้านเราเป็นสภาพแบบนี้เหมือนที่บอกไปนะฮะ ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฝากนั่งดูโฆษณาด้วยนะครับจะได้มีค่าอาหารมาค่าอาหารแมว โอเคเดี๋ยวเราเหลืออีกสองตัวเดี๋ยวเราไปลุยดีกว่า นี่นะครับคือสภาพลูกสาวหลังจากที่ สะซอยเรียบร้อย <laughs> ชุบแป้งเรียบร้อยนะครับ เออหมัดหายหมดเลยนะนี่นะครับ หมัดไม่มีละ ก็ลงแป้งไปด้วยไปคลุกฝุ่นนะครับคันก็ถูถูถ่ายๆไปตอนตัดก็โดนหมัดตายไปด้วยนะครับ ก็ดีดูแล้วสบายตาดี สบายตาดีตรงที่ว่าหนึ่งนะครับลูกสาวก็ไม่ต้องคันไม่ต้องเกาแต่ขี้เหร่พักนึง เดี๋ยวย้ายบ้านทำกงทำเกิงอะไรดีๆแล้วก็ ค่อย จัดเซตให้ดีๆนะครับจะได้ถนอมขนให้สวยๆนะ ตอนนี้ก็ให้ขี้เหร่ไปก่อนแล้วกันช่วงนี้ก็อากาศร้อนแล้วด้วยนะครับส่วนมินิเนี่ยแม่นะครับเป็นเปอร์เซียเนี่ย มันน่าจะอยู่ในดงนี่แหละนะครับ อยู่ในดงเนี่ย รกๆเนี่ยนะครับที่กองของไว้เนี่ยเรียกยังไงก็ไม่มาน่าน่าจะอยู่ในนี้แหละแต่มิแมวเปอร์เซียเนี่ยยอมรับว่าเป็นแมวที่แบบว่า เรียกไม่มามึน มันจะมาต่อเมื่อมันอยากจะมาเนี่ย แล้วก็ถ้าใครเลี้ยงนะครับก็จะเข้าใจ <laughs> มันคือเรื่องจริงและที่สำคัญนะครับเวลาเรียกนะครับมอบ เราอยู่บนบ้านนะครับผมอยู่ชั้นสองนะไอ้มินี่อยู่ข้างล่างข้างล่างเนี่ยเรียกปุ๊บมันนึกว่าผมอยู่ข้างล่างตามหามันมันค่อยๆหมอบย่อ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 และแอบนะครับกวนนะครับกวนมาก ส่วนตัวนี้นะครับอ่า ยาหยอดหมัดที่หยอดไปเนี่ยโอ้ยมาอีกแล้วเอเลี่ยนเฮ้ย นี่นะครับ ไอตัวเนี้ยนะครับตัวผู้นะครับเป็นตัวผู้ที่ขังไว้เพราะว่ากำลังเหงานะครับอยากจะติดสัตว์อยากจะผสมพันธุ์ก็เลยขังไว้ก็อันนี้ลูกชาย <laughs> อันเนี้ยดูละทีแรกว่าจะไถนะครับก็ไม่ต้องไถละเพราะว่าไม่มีหมัด อ่าพอหยอดยาปุ๊บเขาอยู่ในกรงนะครับหมัดหายนะครับ ก็เลยแล้วก็อย่างไม่ได้ปฏิ ลงไปปฏิสัมพันธ์กับใครทั้งที่ไหนทั้งสิ้นนะครับก็อยู่แต่ในกรงก็หมัดก็น่าจะตายหมดแล้วแหละนะครับเพราะดูแล้วมันไม่มีก็เลยรอดตัวไปไม่ต้องโดนไถให้เป็นเอเลี่ยนโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบในคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนด้วยนะกันนะจ๊ะและที่สำคัญดูโฆษณาด้วยไปละนะครับเดี๋ยวไปถ่ายคลิปม้าต่อก่อนนะครับ ว่าม้าน้อยเนี่ยทำยังไงให้มันไม่เตะนะครับทำยังไงให้มันมีความ รู้สึกนะครับเคยชินกับการที่จับท้องจับขา อ่า จะได้ไม่มีปฏิกิริยาทำร้ายกับคนนะครับ ไปแล้วครับ ฝากดูโฆษณาด้วยนะ